แนวทางฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนประจำวันที่ 4 มกราคม 2569 คุยกับโต๊ะจะพาคุณผู้ฟังไปลุยกับศึกฟุตบอลในค่ำคืนนี้ เตรียมตัวไว้ให้พร้อม คุยกับโต๊ะจัดเตรียมไว้ให้เป็นที่เรียบร้อย 5 คู่สำหรับวันนี้สำหรับคู่แรก คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเยือนอย่างแมนยูไนเต็ดที่บุกไปเล่นในบ้านของลีดส์ยูไนเต็ดจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนเวลา 1 ทุ่มครึ่ง คืนนี้แมนยูเอาให้แน่ ไม่ต้องห่วง เก่งนอกบ้าน คู่ที่ 2 คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลที่บุกไปเล่นในบ้านของฟูแล่มจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตอนเวลา 4 ทุ่มตรงลิเวอร์พูลกำลังต้องการความมั่นใจ เกมนี้คือตัวชี้วัดคู่ที่ 3 คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดที่บุกไปเล่นในบ้านของเอเวอร์ตันจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตอนเวลา 4 ทุ่มตรงสำหรับคู่นี้บอลดูสูสี แต่ทีมเยือนน่าไว้วางใจมากกว่า คู่ที่ 4 คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตอนเวลา 4 ทุ่มตรง นิวคาสเซิลกำลังเล่นดี แต่ชอบสะดุดภายในเกมนิดหน่อย ลุ้นมันกว่าสำหรับเจ้าบ้านและคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตอนเวลาเที่ยงคืนครึ่ง บอกได้เลยแมนซิตี้น่าลุ้นมากกว่า เพราะเชลซีบางวันเล่นอย่างหงส์บางวันเล่นอย่าง ก็จบกันไปสำหรับแนวทางฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนวันที่ 4 มกราคม 2569 หากรับชมกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ทิ้งท้ายทางลัดของความสนุกสามารถดูได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ มีทีเด็ดทุกวันทั้งเต็ง สเต็ป ให้คุณรับชมอีกมากมาย